ขอบคุณดีเชียน,นต้องลงหลุมดำด้วยอ๋อไม่ลงเฮ้เดี๋ยวมึงลงจริงดิวัดเป็นอะไรวะช่าดูดฮอดโซน ออกข้างหลังเฮ้ยสัดวิ่งเก็บทันด้วยวะพี่จะสู้กับสไนช่าเลยน้องไม่ได้ง่ายๆรลกนะเอา เงอเกาะม่วงเล่นสนไหมันดีงี้แหละ Hostile close. All father, give me sight. Contact the target. Taking a moment to recharge my shields. Wow, that's just my shields. Don't act with target. Recharging my shield. Hostile over there. to spotted. One minute.

เป็นไงเราวิธีของคนจะเย็นเว้อร์น่าイスเป็นไงล่ะน้องสองคนก็แชมป์ได้หลัดฟันดีละกูเอ้ยเอาว่ะ